จับเสานำ จับเสานำ อย่าบินลงเด้
อ จับบันไดแม่ โทรศัพท์ขึ้นมาให้ครับ อยากขึ้นมาก็ได้
เพิ่นอยากได้วิวธรรมชาติอยู่เทิง โอ้ มาแต่ไทยพุ้นเด้บ่าวต้าเอ้ย เบิ่งแน่พุ้น ขอบคุณ เช็ด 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 โอ้ย ใจเอ้ย โอ้ย อ๋อ โอ้ โอ้ บาดสิคาแบบจ่อๆ อันนี้เนาะ หน้าก็ได้ หลังก็ได้ ยับ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกฮำพี่น้องเอ้ย ยอดชื่นบานพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ ปาดโธ่ คักหลายงามหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังสิถอนยอดถอนใบพี่น้องเอ้ย ต้นหมากม่วงทางบ้านทางเฮือนของสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดทางบล็อกทางหยังเพิ่นนี่พี่น้อง ขนเข้าอีกแล้วบ่นี่พี่น้องเอ้ย ขนเข้าผู้เดียวบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า คนบ่มีไผเห็น FC เพิ่นว่าบ่าวนุ่มขี้คร้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยอดงามอีหลีพี่น้องเอ้ย โต เป็นตาจ้ำแจ่วแท้อันนี้เนาะ เอ้า จั่งใดก็กราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบเจอกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย โต จั่งใดน้องแววตา สิขึ้นบ่ เอาลอง ลองดู เอาลองดู ไม่จับบันไดให้ก็ได้ ยันว่าอยากได้วิวงามๆ เนาะ เอา
จับกล้องให้แน่
เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาไปสิขึ้นบ่บาด
จับเสานำ จับเสานำ อย่าบินลงเด้
อ จับบันไดแม่ โทรศัพท์ขึ้นมาให้ครับ อยากขึ้นมาก็ได้
เพิ่นอยากได้วิวธรรมชาติอยู่เทิงหลังคา
โอ้ ได้วิว โทรศัพท์ขึ้นมาก็ได้เนาะ
ยื่นโทรศัพท์ให้บ่าวต้า เอา เอา โอ้ แบบบ่ได้กักกล้องเด้เดี๋ยวนี้ ยาวเหยียดเลย เช็ดบาดนี้ เอา อย่าว่า บ่าวต้า เราบ่ได้กักกล้อง เอาแบบนั้นเลยเนาะ น็อตยังอยู่บ่ คือดึงไปอีกแล้ว ยังบ่เบิดอีกอยู่ เนี่ยไปพี้ จะว่าสิมีฮังผึ้งบ่จัก <laughs> หยอกหยอกหยอกเนาะ พี่น้องเอ้ย เหลือสองแผ่นสามแผ่นสุดท้ายเนาะ ฮะ เอ๊ะ อันใดก็ ฮังต่อ ใช้ฮังต่อ เฮ้ย เจ้าคือช่างเห็นแท้
อ้าย อันนี้เด้ เราเห็น อ้าย
โอ้ย เดี๋ยว
ฮังต่อ
บ่เห็นบ่ ฮังเผิ้งบ่
กกขามได้นะ อันนี้บ่ อันนี้บ่ เจ็บเจือ
เอ้า เด้ เราเห็น
แม่นอีหลีบ่ ฮังใหญ่อยู่บ่ เออ เดี๋ยวข่อยสิเอาเมือให้มันไปอยู่บ้านโคก บ่ยากดอกเนาะ น้ำมันรถจักรตานุ่มยังหลายอยู่บ่ <laughs> อัดเอาแดกแค่ ใช้เจ้าคือตาดีแท้
โอ้ ตาส่างเนาะ
ตาส่างติ เห็นฮอดต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ย ต่อหัวเสือบ่ โอ้ ช่างเห็นแท้เนาะ เอ๊ะ เจ้าอยู่ลุ่มนี่
บ่ เห็นแม่บินเข้าไปเด้
เห็นแม่บินเข้าไปแล้วว่ามีฮังมันแหละ
บ่ มันข้ามเยื้อเข้าไป
โอ้ มาตรฐานแท้ว่ะ อ๋อ ทางนี้หลายบ่ต่อทางนี้
โอ้ ปีนี้บ่ชูหลายปานใด
เออ
เก่าหลาย
โดย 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 ใช้จะบ่ได้หมายไว้บ่
บ่ บ่หมายนะ ตอนนี้
เออ
อันเนี้ย
โอ้ โอ้ มาตรฐานเว้ยเพิ่นนี่เนาะ
เห็นบ่
เห็นอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย หากำลังส่ำกำปั้นเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาได้ ไปเว้าฮังอันเผิ้งแล้วใส่ฮังต่อเลย ฮังต่อบัดนี้ แม่นแม่น ส่ำกำปั้นต่อหัวเสือ เซียนต่อบ่ พอแล้วต่อตอดมือข่อยปีนั้นบ่เห็นสิช่อยหยังข่อยเลย อ้าว โอ้ ได้เห็ดเต็มถุงยางนี่เนาะ <laughs> เลี้ยงงัวก็มานเห็ดพี่น้องเอ้ย โดย โดย อ๋อ เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ ส่ำกำปั้นนี่แหละเนาะ เอา ยังบ่จบอยู่บ่ เออ เร่งรีบ ทางบ่าวต้าเพิ่นก็เตรียมตัวลงเนาะ ใช่ <laughs> เฮ้ย ได้เห็นนั่นเลยบ่ ขึ้นไปแป๊บเดียวนึงแล้วว่ะ
เต็มเนาะ
ฮะ ความจำเต็ม โอ้ โอ้ อย่าพาไปใกล้น้องแววตา เรียบร้อย บ่มีคนฝากของมาหมั้นไว้อีกโลดแท้ๆ สาวต้าเชื่อบ่ มื้อวานนี้หนุ่มไทยฝากทองมาหมั้นไว้ เห็นอยู่บ่ในคลิปตาดองเจ้า
ยังไม่มีแบต ยังไม่เบิ่ง
เออ ยังบ่ทันเบิ่งซ้ำ
หาก็เอาแบตมา
หนุ่มไทยฝากทองเส้นหนึ่งมาหมั้นเพิ่นไว้ จักหน้าตาจักยังเป็นจังใดดอก จะว่ายังอยู่ในท้องอยู่บ่จัก
ต้องขี่กระลุย ต้องขี่กระลุยข่อยเฮียให้รถเพิ่น
ท้องขี่กัน
เพิ่นก็เฮ็ดมาไทยเป็นคอนเทนต์ให้
หน่อย เป็นยังไงจะผู้ใดเอาเข้าเป็นบล็อกเป็นหยังอะนะ
บ่นุ่มเพิ่น
ไอ้หนุ่ม เป็นไงเฮ็ดแนวนี้เดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวดีเนาะ โอ้ยเอาบล็อกเข้าก็เอาเข้าผู้เดียวเดี๋ยวนี้
เราบ่อยากให้บ่เวียดกับบ่าวต้าเมื่อยนำแน่สันเนาะ
เลยเดี๋ยว FC เพิ่นว่าขี้ข้านเด้หั่น ว้า พร้อมเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย
การ พอกินเบิดได้
ช่างกินแกงเฮ็ดเด้อ
กินแกงเห็ดเนาะเอา
เบิดได้ข่อยบ่มา
พี่น้องเอ้ยสิเอาบรรยากาศนี่ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
กินเลย
แกงเห็ด
มื้ออื่นสิต้มหน่อไม้ไว้
เด้อพื้นที่ข่อยก็เต็มพี่น้องเอ้ย
แกง เห็ดกระยองเนาะ
ลบก่อนพื้นที่ก็เต็มแล้ว
ต้มรส ชื่อลาบหมูกินครับ
โดย
ว่าสิต้มไว้ทา
ชื่อเจียวหมกพริกมา ยันทั้งนี้มีแต่หมกเพชรยันหมูหมกพริก <laughs> อย่าคั่วเนาะกินดีก็ได้พี่น้องเอ้ย
ติ๋ว
มาเตียว
ดอกมันค่อยเด้อ
ฮะ
ดอกมันค่อยเด้อ
ไอ้ตัวใด
จองไว้เรียบร้อยแล้ว
อันใดอันนี้ เบิ่งกัน
แดงงามครับ โอ้ยนะบ่เบิด
เอา เฮ็ด
มาเด้อตานุ่มเด้อ
เฮ็ดไว้เฮาบ่ต้อง
พี่คมนะ
โอ้ยตักยากแท้
เบิดได้
อ่ะสวัสดี
ต้มใส่ข้าว
มามามา
แซ่บไหม
โอ้ยยากแท้กินยากไอ้เนาะ
เอาตัดภาพมาบัดนี้คือพากันกินข้าวกินน้ำเนาะ
เอาคักก่อน
มันหยาดเลือดไปสองมื้อลูก
เดี๋ยวตัวเฒ่าได้เพิ่นมันบ่มักเขาอ่ะตานะ
เฮ้ยหมวกเขาวะ
มักแนวนุ่มแน่
ได้กินบ่เนาะบัด
เอาแล้ว
พยายามหยุดเปะลงอยู่ข่อยว่า
เอาน่ะเนาะ
มากินได้อยู่นะ
ตอนนี้แรงเนี่ย
โอเค
ฮ้อนบ่จ๊ะ
แซ่บอยู่วะ
นี่ละอ้าปากโอ้โอ้
แซ่บอยู่แกงใบมะเขือ
หากำลังได้ยินแบบนี้แล้วเนาะ
ใบจำเชี่ยวใบมะขาม
นัวเลย
บ้านพี่เฮ้ยมีกงติ้วเนาะ
แม่น
พูดใบมะขามบางทีมันได้ไง
โอ้ย
แกเฮ็ดใส่ใบมะขามก็มีอีกเดี๋ยวนี้
ได้ที่ก็ชมนะยองเล้ย
โอ
พูดแล้วว่าเป็นหยังเพิ่นจังใส่ใบมะขามเพิ่นบ่มีผักติ้ว
ย
บ่มี เราเห็นบ่แถวทางนะใช้จะบ่มามันโคกไป
โดย
มีพิชากับมีแต่ผักติ้วคน
แท้เนาะข้าเป็นเคยบ้านพี่นี่เป็นไปเทียบได้
กินไปที่แล้วอยู่แซ่บแซ่บ
พี่น้องแต่ว่าข้างต่อเฮ็ดจังได๋เป็นแต่ได้เมื่อปล่อยไว้อยู่นะให้ได้เอาเข้าในรถละขังไว้บ่
เออ เนาะแต่ว่าแต่เพิ่นมีเจ้าของนะ
ข่อย ข่อยมานั่งนั่นเลยข่อยขอลาข่อย
แหมเจ้าของเพิ่นก็สร้างผู้อยู่ลุ่มนี่แหละเนาะเฮกหลังก็สีกัวกัวอยู่นี่
เพิ่นหมายบ่
แล้วเราเห็นก้อนหมู่เด้
เห็นแล้วหมาย
เราแนมเห็นแมนบีบีเขาเรายังทันได้ไม้แต่ว่าเราเห็นก้อนแหละ
นี่มาแล้วหมายไว้
ก็ทำหน่อไม้เด้เราอันนี้นะ
ข่อยยังบ่แพ้อันสาจ้าเอาจักหา
ยันหนูให้เอ้ยจะเนาะว่าตอนหน้าเฮือนเรา แต่ทางเอ้ยจะยันยังเห็นดอกเอ้ยจะนี่
เอาสิเอาของเพิ่นที่ชั่วบ่ได้เลย
บ่ได้เนาะ
ใหม่กันห้างละล้าน2 ล้านเป็นจังได๋
เอาอีกแล้วเนาะยังกระเต็กมาซื้อผึ่งซื้อต่อมากินเอง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตัดเกล็ดแก้อีกแล้วยังบ่จบบ่สิ้นอยู่เนาะ ทุก ยังบ่ล้มบ่เลิกอยู่ บัดนั้นว่ามีแต่ว่าน็อตเบิด หันโคมๆ ไว้ซื่อบ่จัก แนวฮองหัวน็อตหัวหยังคักแน่อยู่บ่ ยางกันมันน่ะมีอยู่แล้ววะ ยันว่าบ่มียางกันห้วยเนาะ
เดี๋ยวไปกินน้ำหมู
ตาตาอีกแล้ว บ่กินได้ใด เพิ่นถ่าเจ้าของเฮือนพาไปกิน
เอ้ย ลูกให้
เออ เพิ่นเฮ็ดเลอๆ เลๆ อยู่เนาะ ตาดองเจ้าสิให้น่ะ เจ็บท้องเจ็บไส้ก็ถึกแล้วหั่น ใช้ทางช่างเพิ่นบ่กินบ่ กินถ่าบ่คือถ่ากินแน่เนาะ
เออ
ฮะ ยังก็สบายดีอยู่ว่าซั่น
ยังกินยังบ่ได้
โอ้ เราจะกินยังบ่ได้
ไอ้หนุ่มเอ้ย
เป็นแล้ว เราเพิ่นเป็นลูกอ่อนเด้
กินข้าวเด้อ
แกงซีม
เชิญท่านประธานเนาะ
จำเก่าตัวนั่นนี่เนาะ ย่านกินบ่ได้ หากซีมเรียบร้อยแล้ว
เออ ซีมบ่เป็นหยัง บ่ได้กินเด้ <laughs> ซีม
น้ำมันนี่
เดินซีมแฮงแย่กว่ากินนี่
มา มา มาซะพี่น้องเอ้ย
คือว่า
มา มาเด้อทางช่างเด้อ
น้อยหอยกระต่ายอยู่ แต่ว่าเรา
แกงเห็ด ใส่ใบกกเสียว
ขมนำเห็ดหมากมี่เฮาว่า
เห็ดหมากมี่
เห็ดหมากมี่
เหลืองๆ อันนี้
โอ้
เห็ดบีแยะ
เออ บีแยะ เห็ดแยะ
เห็ดตับแยะเหรอ
ไปเลยแยะ ไปเลยแยะ
คักแท้ๆ คักแท้ๆ บ่ เด้อพี่น้องเอ้ย มวยลืมฮูดซิปซ้ำจักหั่น
โอ้ย เขาใส่อันกระติ้วหาจังดีเด้
หาจวดหาท่วงไว้เบิดก่อนข่อย ยันคือมื้อนั้นเนาะ ว่าซ่าเนาะ เด้อ ไผนั่งบ่สุภาพว่าซั่น ดึงผมแงกๆ อยู่
ว่าจ้าก็ได้อันนั้นเอาไว้ข่อยอยู่บ่
บ่ได้เบิ่งบ่ได้คิด
ใช้ทองหมั้นทองหยังเด้
เอาหัวเนี่ย
บ่าวไทยอายุจักปี ฝากทองมาหมั้นเพิ่นมื้อน่ะ
ข่อยไปใส่อายุเลย
เออ <laughs> หนุ่มไทยอายุ 20
ผิดหวังหลายคนอยู่ แต่ว่า
เป็นแนวใด
เออ อันเราเข็นทำไม
บ่
บ่แม่น
นี่เด้ นี่นะ
สาวต้าก็สิเข้าใจผิดแล้ว พูดนำแขนเพิ่นนั่น
ของเก่าข่อยตะกี้ข่อยไปเฮ็ดเฮียในรถ
เฮ็ดเฮีย เฮ็ดเฮีย
ข่อยเฮ็ดคลิปไว้ในรถเพิ่น แต่เพิ่นคิดว่าข่อยเฮ็ดเฮียท้องข่อย
เฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์เพิ่นก่อนว่า
เฮ็ดคลิปลองใจนะ
คลิปลองใจก่อน แต่ว่ามีหนุ่มไทย <laughs> ส่งสร้อยคำมาสิเอาบ่
โดย แต่ก็มีผู้อันผิดหวังหลายแม่นบ่
หลายเนาะ
เออ
เพิ่นยังบ่ฮู้เด้ บัดแล้วว่าของเราเอง
โอ้โห หันใจโล่งวะเด้อเนาะ
โอ้ย อกหักแล้ว
แต่น้องแววตายังนี่อยู่ติ หรือว่ามีอันคู่ครองแล้วบ่
ฮะ
มีคู่ครองแล้วบ่
ขออนุญาตได้
เออ ว่ามีแล้วเนาะ
เออ สร้อยแหวนเต็มมือแล้วเนาะ มีแล้ว โอ้ย
แม่จนท่วง
แม่จนท่วง โพดโพว่าฝากมาหมั้นเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นของขี้กะเล่ตัวเองเฮ็ดเฮียนะ
เอ้า พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินข้าวซะก่อน ย่อยสิบ่ทันทางตาดอง ตาหนุ่มเพิ่นเนาะ
เรื่องลงเปล่าแล้วก็
พี่น้องเอ้ย
มีพูดอยู่หั่นบ่เนาะ ตกใจเบิด มีหยังอันนั้นเกิดขึ้น
หัวใจแทบสิเป็นวิน
มันเกิดขึ้นกะทันหันมากเลย
เฮากินข้าวที่เพิ่นให้เฮาได้
เนาะ เห็นว่าเฮากินข้าวก่อนก็ให้ เนาะ ใช่บ่
โพดโพว่าซะ กินข้าวก่อนฉันนี่ก็ให้
หรือว่าบ่นุ่มไปจักแกงตรงน้ำลงนี่
ไอ้นุ่มมันแล้วเราไปหาเมื่อยเนาะ ไปหาเมื่อยข่อยยังเพิ่นกินซ้ำเราว่ะ
เราบ่ได้กินน้ำสติงเส้นแต่บ่มั่นใจว่า50เซนหรือ5เซนเลยเอา50เซนนั่นแหละมันยาวไว้ก่อนดีความสั้นนะ
พอเรื่องหลังกะซีเนาะ เออพี่น้อง
เพิ่นก็ตัดออกไปเลย
ก็เลยได้ตัดเบิดทั้ง เก้าแผ่นเนาะเก้าแผ่นทั้งหน้าแหละแต่ว่าทั้งง่ายเพิ่นก็ได้ตัดไว้เป็นที่เรียบร้อยมีแต่ถ่ายืน ถ่าป้อนอย่างเดียว ถึงได้บ่กินบ่ข้าวนั่น มานำไปกินข้าวได้บาดนี่ ถ้าเพิ่นผู้อยู่เทิงก่อนบ่ โธ่ไปน้องเอ้ย ถ้าเมื่อกินกับลูกกับเมียบ่เลยจังไดเนาะ ก็ ถือว่าเนาะ ใกล้สิสำเร็จแล้วแหละถ้าว่าได้อีกจักประมาณ20-30ดอกย่อสิขึ้นเบิดอยู่จักนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย20-30ดอกถือว่าอยากแล้วพุ่นแหละ เอาขึ้นหลังคาเพิ่นนี่ ว่านี่ผัดบังเอิญเบิดซะก่อน ปุ่มหันข้างย่างข้างย่างอยู่ ผู้อยู่เทิงหันก็ได้ จับหน่อยถอยลง คือเลิกงานนี่เลิกตามโมงบ่หรือว่าแล้วแต่อยากพากันเลิก
แล้วแต่ใครเลิก เกี่ยวกับโมงนะ
บ่เกี่ยวกับโมง
แม่
มีแต่ว่าเว้ากันว่าเท่านั้นเท่านี้โมงเนาะ
โดย
เลิกเผลอๆเลยปีก็มี
บางมื้อก็6 โมง
วันนี้พากันเลิกจักโมงสวานนี่
วานเนี่ย
โดย
6 โมงแล้วก่อน
6 โมง ตัว พากันเลิกจน6 โมงเนาะค่ำมืดตื่นตานี่จักโมงเดี๋ยวนี้
5 โมงแล้ว
5 โมงโอ้ย มื้อนี้ใช่มื้อเว้นอยู่จักหน่อยหนึง
พอนดเบิดเด้
<laughs>
พอนดเบิดก็ประมาณ6 โมงไปแล้ว
สิร้อยเดียวกันเนาะพอยังอีก สองแผ่น เป็นยังไง เพื่อจะมาขึ้นมื่นเป็น4แผ่นนะบาดนี้ ขึ้นมื่นเป็น4แผ่น โถ่ คือสิได้เมื่อเพิ่นก็ได้บาดนี้เพราะว่ามันเบิดน็อตเบิดหยังเลยมีแต่ว่ารอมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ซั่น คันว่าสิถามมื้อนี้ก็มันค่ำมืดตื่นตาแล้วพอดีแล้วเมื่อไถนาแรงเลย ไถนาแรงไว้เลย มาตอนเช้าก็ดำให้ดำหน้าอีกเนาะ ยากแห้งอีหลีได้เพิ่นก็ได้ญาติเวลาให้อีหลี เบิ่งเพิ่นหันคือสิบ่ได้เต็กลงแฮงปานใดดอกว่ามันยังอยากอันนี้อยู่พอดีเจ็บๆกันเลยคันว่าเต็กลงแฮงมันสิ หลังคามันอยากว่ำโลดนี่เนาะ หันแฮงหันเต็กแฮงนี่คือหัวอย่างเดียว ตกแฮงนี่มันเรียบร้อยเลยเนาะ อันนี้เอาพอประมาณพอประมาณพอดีพองาม แต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็ยังปะไว้เทิงคือเก่ายังบ่ทันเอาลงดอกป๊าโธ่ผู้ลืมตึ้มตั้มแท้บาดนี่ เจ้าอย่าพากินเด้อบ่ต้าเด้อ เพิ่นให้แฮงได้หั่น ໂທ້ ແຜ່ນສຸດທ້າຍທີ່ອ້າຍຂໍ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່ານີ້ເພິ່ນນີ້ກໍໃສ່ທາງຍາວນີ້ຈັກແຜ່ນກ່ອນເຈົ້າໃສ່?
ຕົວນີ້ສອງແຜ່ນ.
ສອງແຜ່ນບໍ່? ຄວາມຍາວ ຕົກຢູ່
ຕົວນັ້ນແຜ່ນໜຶ່ງ.
ຕົກຢູ່ສອງແຜ່ນ ມີສາມແຜ່ນນະເນາະ. ໄດ້ແກະອີກຕັບໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ຄັນບໍ່ຢາກແກະບັດຕໍ່ບັດຂີ້ຮ້າຍເນາະ. ແກະຊະ ມັນມີຢູ່ ແກະໃສ່ໃຫ້ມັນຄັກໆໂລດ. ເຈົ້າຂອງເຮືອນເພິ່ນແຮ່ງຂຶ້ນໄປຄຸມຢູ່ເທິງພຸ້ນ ຊ່າງຈົນບໍ່ກ້າມີໂອກາດຫາຍໃຈ. ໂທ້
ບໍ່ແກະກະຕໍ່ເອົາ ມັນຂີ້ຮ້າຍ.
ໂອ້ ຂີ້ຮ້າຍ ຂີ້ຮ້າຍ. ເອົາຕົວນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເອົາເຕັມແຜ່ນໂລດ.
ເອົາເຕັມແຜ່ນໂລດ ຈັ່ງງາມ. ເອົາຕົວມັນງາມໂລດໃສ່.
ແຕ່ວ່າມັກຕໍ່ກໍມີ.
ມັກຕໍ່ກໍມີໃຫ້ນະເນາະ. <laughs> ຄືຊຸມກະລິກຈິກກ້ອນນີ້ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ. ຄືຊຸມມັນອັນນີ້ນີ້ ແມ່ນ ເພິ່ນເຈີຍເພິ່ນຫຍັງນຳນີ້ແຫຼະ. ກັບແຕ່ມັນສັ້ນມັນຍາວນຳສົນນຳໄປຊັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຕັດອອກ ຕັດອອກ. ຄັນວ່າເຮົາຊິໃສ່ອີ່ຫຼີກໍໃສ່ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ງາມ.
ມັນຫຼາຍຕໍ່ ພຸ້ນເຫັນຫຼາຍຕໍ່.
ແມ່ນໆ ໄວ້ໃຫ້ໄອ້ໜຸ່ມລາວແອ້ມຝາຖຽງລາວຊະເນາະ ແອ້ມຝາຖຽງເຮືອນພື້ນເຮືອນໄຟລາວຊະ ເພາະວ່າຄືຊິຍັງດົນຢູ່ດອກ. ຜູ້ໃດບາດຄືມາໂຫດແທ້ ດຸດັນແທ້ບາດນີ້ ອາດມາອີກແລ້ວ. ໂທ້ ຢັບ ຢັບ. ໂອ້ ມາແຕ່ໄທພຸ້ນເດ້ ບໍ່ຕ້າເອີຍ ເບິ່ງແດ່ພຸ້ນ ເຂົາເກີດ ເຊັດ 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 ເຊັດ. ໂອ້ຍ ໃຈເອີຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນໃຫ້ຄຽດຜູ້ໃດນີ້.
ງົວຮຽບຮ້ອຍ ງົວເນາະ.
ປ້າ ອ້າປາກຈໍເກາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າໂທ້ ຊັ້ນລະແມ່ນເຂົ້າຫົວຕະນຸ.
ໂອ້ຍ ຢາງເບີດດຶງໄວ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂອ້ ເຈົ້າເບິ່ງໃນຮອຍເພິ່ນສະບັດມາກີ້ນີ້ນະ.
ຢາງເພິ່ນໜາມຊື່.
ປ້າໂທ້ ໂພດໂພເນາະ.
ລາວກໍວ່າມີມູນມານີ້ເດີ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກືອບໄປເນາະ. ວ້າໂທ້ ນ້ອງແວວຕາ ນີ້ຄືເນມໜ້າແທ້ນີ້. ກິນເຂົ້າກັບແຟນບໍ່? ຮະ?
<laughs>
ຫຍັບເຂົ້າ ຫຍັບເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ່ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์
ຫົວກັນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ
ທະວິດຢູ່ບໍ່ໄກ
ໆ. ທາງນີ້ກໍເຫຼືອມມາມະບາດນີ້.
ສຽບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັດໝໍນີ້ກໍຫຍັບມາ ຫຍັບມາ.
ຢ້ຽມມາຕາເປັນຖ້ວຍ.
ຖ່າຍເປັນຖ້ວຍບໍ່?
<laughs> ຈ້ອງຕາອີກໄດ້ນີ້ ຈ້ອງຕາອີກໄດ້ນີ້.
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โห เบิดแล้ว เบิดแล้ว
โอ้ ใส่อันพนักงานทำเมียนถ้วย
คันเป็นคนก็สิว่าพอแล้ว
แม่น แม่น
จ่งไว้แน่ จ่งไว้แน่ สิบ่จักแล้วเนาะ
นี่เพิ่นจังมาได้หาตีน เพิ่นอยากขยับหา
เทื่อละก้าวบ่ เดี๋ยวสิพาเพิ่นพี่น้องไปเบิ่งฮอยรถลาวสะบัดมากินนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาได้เลย
ยังเหลือไว้หลายปานใด๋ ได้ซั่นแม่นโยนใส่ฮั้วกินนี่เนาะ ป้ายมาแต่ไทยพุ้นนะ รถเพิ่นน่ะ เพิ่นมาเฮ็ดขัวบ่ เออ เพิ่นมาแต่ไสเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้
ป้ายมาแต่ไทยคักแน่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่มใบขับขี่มาแต่ไทยบ่เนาะ
สะบัดซ้ายสะบัดขวา
ยังอีกแผ่นหนึ่งน็อตบ่พอซ้ำ เจ้ายังสิเอามาอีก มาอีกอยู่จัก เบิดแล้วบ่บาดนี้ เออ คือสิเบิดคักแล้วซะบาดนี้ โธ่ ทางบ่าวต้าก็สิมารถตรงนี้เพิ่นเฮ็ดกินนี่นะ โอ้โธ่ โหดเหี้ยมอำมหิตนี่ ลาวบ่ได้แม่นฮอยหนามเด้อบ่าวต้าเอ้ย ฮอยธรรมดาตินี่ พี่น้องเอ้ย เหง้าขามเพื่อนเอ้ยจะ สัตว์มาพี่ เบิ่งแทบตกใจนำ หัวใจสิเป็นวินพี่น้องเอ้ย ใช้ทางนี้ก็สิลองเฮ็ดคือเพิ่นบ่ โต มุมยามแลงพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ทางนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ พี่น้องเอ้ย <coughs> ได้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ถอยหลัง ไปหน้าถอยหลังเฮ็ดบาดนี้ เดี๋ยวเขาค่อยไว้ข้างเฮือนบ่าวนุเนาะ เอาอีกแล้วเนาะบาดนี้ จะได้ชุกรถดอกยากอีกแล้วบ่าวนุ่มเว้ย เรียบร้อย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ได้อีก อ้าวโก <laughs> ใช่นะ พี่น้องเอ้ย บัดสิข่อยสิบ่ได้เมือแบบจ้อๆ เลยเนาะ โธ่ ใสนี่ โอ้ย ทางหน้าพี้เป็นขุมแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราเห็นได้บาด <laughs> เป็นขุมหมดแล้ว เป็นขุมแล้วว่ะ
โชคขึ้น
<laughs> เฮ้ย เนาะ สุกบ่ โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เอ้า ออกกำลังกายอีกเทื่อนึง โธ่
เอาต้นไม้ใส่ก็ได้
ไป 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 มา ไปหน้าเด้อ เอ้า ป่านนี้ยังเห็นคนรถแล้ว โอ้ โอ้โหย เบิดแล้วบัดนี้ เอาก็
ไปเด้อ ไปเด้อ
ป่านนี้ยังได้เห็นคนรถเจ้าเนาะ โอ้ เบื้องนี่เป็นขุมเนาะ
ไปนะ
บัดสิคาแบบจ่อๆ อันนี้เนาะ
เอาเลย
หน้าก็ได้ หลังก็ได้ ยับ ว่าเขาใกล้แล้วนะนี่ เบรกก่อน เบรกก่อน โอ้โห <laughs> ทางหน้าพี้ เป็นขุมพี้ กูมาเดินหน้าเลข 2 เด้อ หนึ่ง สอง ข่อยชุกรถสองสามมื้อแล้ว โอ้ ขี้ตม โอ้ย ได้ดีเดี๋ยวนี้ โอ้ย เบิดข่อย พอก่อน พอก่อน ขี้ตมเต็มหมดแล้ว ตายเดี๋ยวนี้ แต่พออาจารย์ข้างกบแล่นแล้วจังปุ๊บเร็วนี่ โอ้ย อ้า กู เต็มเบิดละข่อยนี่ อ้า กู
โอ้ย ของบ่พอค่ากะค่า ว่าจะเอาไว้บ่อนดินทรายนี่แล้ว
พี่น้องเอ้ย ลายตุ่มต้วยเนาะ บาดที่นี่ อ๋อ บ่าวต้าเฮ็ดแล้วบาดนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เต็มมาเนี่ย อ๋อ โธ่ บาดนี้จังสิเห็นควันรถเพิ่น พี่น้องเอ้ย อ๋อ โธ่ แม่ดีเด้ เพิ่นเอาไปจั่งใดบาดนี้ ลายก็ย้วย ให้กลัวเสือบาดนี้ โธ่ เอาได้ต่อ กาแบบโจ้ๆ โอ้ย ข่อยขี้งอเด้บาดนี้ เอา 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 โอ้ โหด โอ้ คันเก่าคันเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปาด ปาด สวัสดีนี่ โอ้ โอ้ แชมป์มาจากไทยพี่น้องเอ้ย
นายแน่มากจริง
ๆ นักแข่งมาแต่ไทยพุ้นเด้พี่น้องเอ้ยนะ
บ่
อยู่
โอ้ มันเลิกอีหลีจ้ะพ่อ
อ๋อ ข่อยเว้าอยู่เบิ่งนี้นี่ เต็มเบิดหน้าตานี่เนาะ ชุกข้างนั้น ข้างนั้นก็ปิว ชุกข้างนี้ ข้างนี้ก็ปิว อยู่กลางก็ยังถืกคือเก่า
คือเก่า
คือเก่า
ฉีดก่อนมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย ได้แฮงเลย
ป่านนี้ข่อยจังสิเห็นควันรถนี่วะ บ่เคยเร่งแฮงป่านนี้บ่ข่อยวะ
บ่ใส่เต็มเหนียวมันเนาะ ปืดเข้า
บ่ยังเห็นควันกุ้มกุ้มแน่หน่อย
เอาบ่ได้ เป็นชุด เป็นชุด มื้อนั้นมันพี มื้อนั้นน่ะ มัน มื้อนี้มันบ่ได้แบบจังหวะตะลุก
โอ้โห ขนาดทางหน้าเด้นี่
มื้อนั้น อาบน้ำมันก่อนมื้ออื่น
มื้อนั้นข่อยอยู่หลังเนาะ เหมือนลายกูยั่วอยู่จักบ่ตา ข่อยเนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ไป
ไป ไป พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ คลิปนี้ก็พุ้นแหละ เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้คือจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย เอา สบายดีเด้อพี่น้อง